สีสันแบบแซ่บสะเดิด ดำปานสีมะกอกว่ะ
ติ่มใจเลย
เตอร์บ้างเหรอ
มีอะไรบ้าง เมนูอาหารวันนี้
มีตำบักหุ่ง แล้วก็อันนี้แกงไข่มดแดงใช่ไหม แล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ของปลอม แล้วก็อันนี้น้ำพริกปลาร้า ข้าวเหนียว แล้วก็ผักเสี้ยนดอง ก่อน
มาเด้อกินข้าว บอกมาเด้อกินข้าว กินเบียร์ก่อนปะนะ ย้อนแสง